Ờ, con ba ban mai nào của lời.
สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ก็ รอดูเขาเล่นนะ เขาไม่ยอมเล่นสักทีนะครับ มีแต่วอร์มอย่างเมื่อกี้ครับ ครับ ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ ไม่ดูแล้วครับ <laughs> อันนี้ก็ยามเย็นครับที่โพนากานะครับ ทับบาโพนากาอยู่ที่ทับบา อยู่ทางตอนเหนือของเมืองยาจางนะครับ ข้ามแม่น้ำมานิดหนึ่ง ก็เป็นโบราณสถานนะครับ ซากโบราณสถานของ อาณาจักรจามนะครับ พวกจามนะฮะ ที่เคยมีอิทธิพลเหนือ เวียดนามทางตอนใต้ แล้วก็ทางเขมรมาก่อนนะครับ อาณาจักรนี้ก็เคยทำศึกกับ ขอมที่นครวัดมาก่อนนะครับ แต่ตอนหลังก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็ตอนหลังพวกเวียดก็ บุกข้าม ช่องเขาไฮเวิร์นมานะครับ ก็เหลือไว้แต่อารยธรรมซากอารยธรรมสมัยโบราณนะครับ